ผมรู้สึกสบายมากๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาน้อย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลายๆท่าน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าวุ่นวายกับอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสได้มา พักผ่อนหย่อนใจกับคนที่ท่านรักกับรถคันที่ท่านรัก สมมุติว่าตอนนี้เป็นท่านนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกยังไงก็ลองนึกภาพดู ลองจินตนาการดู ลองคิดดูนะครับ บรรยากาศรอบข้างของผมนะครับ เป็นอำเภอสิรินธรเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกประมาณสัก5:30ของวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2563 มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ รอบๆบริเวณเขื่อนก็จะมี ผู้คนบ้างเล็กน้อยไม่มากเหมือนภาวะปกตินะครับ มีรถยนต์ประมาณ 3-4 คัน มีคนมาพักผ่อน มีคนมาทำมาเลี้ยงชีพหาอาหารหาปลา นะครับลมเย็นๆสบายๆ อากาศดีๆ สูดออกซิเจนอย่างเต็มปอด หลีกหนีจากความวุ่นวายหลีกหนีจากเมืองใหญ่มา สูดอากาศอย่างเต็มที่ อยากให้ท่านได้มาสัมผัส อากาศแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่ารถคันที่ท่านชื่นชอบรถที่ท่านหลงไหลพาท่านมาได้ ก็จะเป็นความสุขมากๆ ไม่ใช่เฉพาะรถ CR-V นะครับ รถค่ายอื่นก็มาด้วยเช่นกันนะครับ เป็นรถเก๋งขนาดเล็ก รถยี่ห้ออื่นก็มาได้ แต่เพียงแต่ว่าสำหรับเจ้า CR-V นั้นสภาพแบบนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยครับ ท่านลุยได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ ประมาณนี้มันทำความสุขให้ท่าน มันสามารถที่จะเติมเต็มความสุขให้ท่านได้อย่างแน่นอน นะครับถ้าหากว่าท่านใดก็แล้วแต่นะครับ เป็นพ่อพี่น้องชาวอีสาน หรืออยู่แถวๆนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะหลีกหนีจากความวุ่นวายหรือว่าหลีกหนีจากความเครียดของชีวิตมาพักผ่อนมาสูดอากาศบริสุทธิ์มาเดินเล่นนะครับ มากินอาหารป่าแถวแถวอำเภอสิรินธรได้ หรือว่าแถวแถวเขื่อนสิรินธรได้ ท่านจะรับ มนต์เสน่ห์ อีกแบบหนึ่ง เพราะมันมีศิลปะที่แตกต่างจากที่อื่นในโลกนี้นะครับ มีที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้น นั่นก็คือเขื่อนสิรินธรครับผม